บทที่แปด ใจหาย ผ่านมาแล้วสองวันเต็มๆที่หัวใจของคนคนหนึ่งมีแต่ความร้อนรนหงุดหงิด เพราะตามหาผู้หญิงของตัวเองไม่เจอ งานก็ไม่ยอมมาทำ ก่อนที่จะต้องเงยหน้าขึ้นมองคนที่เดินตรงเข้ามาหา ลูกน้องบอกแกหงุดหงิดใส่ ผมขอโทษครับ เมื่อเช้าเขาได้โมโหใส่คนสนิทไป แต่ผ่านไปสักพักก็ได้เรียกเข้ามาเพื่อขอโทษแล้ว และสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก เขาไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน แล้วก็ได้ยินวาจาที่สะกิดใจ ของหายเหรอ คนครับ คนต่างหากที่หายไป ไม่ยอมเปิดโทรศัพท์ไม่ยอมกลับไปยังห้องเช่าตามบ้านเพื่อนก็ไม่ได้ไปอยู่จนเขาหงุดหงิดแทบจะบ้าอยู่แล้ว ก่อนจะถามพี่ชายกลับไปเสียงดุดัน พี่เอาไปหรือเปล่า เปล่า เขาไม่ได้พาไปซ่อนแต่นิสาไปด้วยตัวเองต่างหาก และมันถึงเวลาที่ใจของคามินต้องร้อนรนบ้าง จะได้รู้เสียที ทว่ากลับเจอประโยคที่ทำให้หน้าเรียบตึง คุณลุงมาพูดเรื่องยกเลิกงานแต่งแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้มารดาได้โทรมาบอกกับเขา และก็คงต้องปล่อยให้เรื่องราวเป็นเช่นนั้น ก็ดี มันเป็นทางออกที่ดีที่สุด การยุติงานแต่งที่ไร้รักแต่ในหัวใจของอาทิคมกำลังติดค้างอยู่กับบางสิ่ง ไม่พ้นเรื่องคืนนั้นแล้วหมุนตัวจะออกจากห้อง ตนแค่มาเตือนน้องชายเท่านั้น พี่กับปีบมีอะไรกันหรือเปล่าครับ คามินยังไม่หมดซึ่งคำถาม ท่าทางของปีวราเปลี่ยนไปชัดเจนหลังจากที่ตนให้พี่ชายไปหาอีกฝ่าย และได้รับคำขอโทษสัญญาว่าจะไม่คิดทำเช่นนั้นอีก แถมยังดูห่างเหินกันไป โดยมันวิ่งไปจี้ใจของอาทิคมอย่างจัง ปลายเดือนหน้า ปีบจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับ ก็ดีแล้ว อาทิคมตอบเช่นเดิม ก็ดี จะได้ไม่ต้องทนเห็นหน้าให้ลำบากใจกันอีก หลายวันที่ผ่านมาเขาพยายามจะสลัดเรื่องปีวราออกจากสมอง และหวังว่าฝ่ายนั้นจะทำตามที่รับปากไว้ แล้วเดินไวๆออกจากห้องทำงานของน้อง ฝ่ายคามินแทบยกมือขึ้นกุมขมับทั้งเรื่องเพื่อนเรื่องนิสา ทว่าช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงเขามีพบกับลูกค้า จึงต้องโยนมันออกจากสมอง พลันขยับตัวลุกขึ้นเพื่อเตรียมไปทำงาน ส่วนคนที่ชายหนุ่มกำลังตามหานั้นนั่งอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ใบหน้าดูยิ้มแย้มต่างจากใจที่คิดหนักใช่ย่อย เท้าเดินมุ่งหน้าไปยังแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้า หลังจากนี้เธออาจจะต้องเลือกซื้อของสองสามอย่าง เพียงมาสำรวจดูก่อนเพื่อประเมินราคา แล้วเดินตรงไปยังซุปเปอร์มาร์เก็ตด้านล่าง นิกสา แต่ยังไม่ทันได้ซื้ออะไร เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น หญิงสาวจึงหันไปมองพร้อมกับทำหน้าเซ็งๆทำไมต้องมาเจอกันที่นี่ด้วย หายไปไหนมา แล้วทำไมถึงมาอยู่แถวนี้ได้ คามินดีใจไม่ได้พบคนที่กำลังตามหา แต่สายตาก็ไม่วายมองอย่างสงสัย คราแรกกำลังจะเดินผ่านไปอยู่แล้ว แต่แผ่นหลังที่เขาคุ้นตาทำให้สะดุด ทว่าได้แต่ความเงียบตอบกลับมา จึงมองเขม็งและเดินเข้าไปใกล้ ใครเอาเข็มมาเย็บปากหรือไงถึงไม่ยอมพูด ถอยไปค่ะ ในวันนี้เธอไม่มีอารมณ์จะต่อปากต่อคำสักเท่าไหร่ ยังไม่พร้อมจะเถียงกับเขา ไม่ คามินส่ายหน้าแล้วเอ่ยคำถามที่อยากรู้ จะกลับไปทำงานเมื่อไหร่ ไม่กลัวถูกไล่ออกหรือไง ไม่คิดเลยว่ายามที่ไม่เห็นนิกสาในที่ทำงานจะทำให้หัวใจของเขาวูบหายได้ กลัวค่ะ พรุ่งนี้กำลังจะกลับไปแล้ว เธอตอบเพราะตัดสินใจเลือกเส้นทางสำหรับตนเองได้แล้ว และได้ยินคำถามให้ขยับตัวเดินหนี แล้วจะกลับห้องเลยไหม เขามีหลายเรื่องจะพูดคุยกับนิสาแต่ดูท่าหญิงสาวจะไม่อยากคุยด้วยสักเท่าไหร่ โกรธใช่ไหม ฉันขอโทษนะ หวังว่ามันจะยังพอมีความหมายอยู่ เรื่องคืนนั้นทำให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกที่ชัดเจนขึ้น ทว่านิสากลับไม่ได้สนใจ เพราะเจ้าตัวกำลังสนทนาอยู่กับคนสำคัญ ค่ะ พี่คม อยู่ข้างๆนิ้งค่ะ ปลายสายที่ติดต่อเธอมาคือรุ่นพี่ที่แสนดีอย่างอาทิคม แล้วยื่นโทรศัพท์ไปให้คนที่ยืนอยู่ข้างกาย พี่คมจะคุยด้วยค่ะ คามินรับโทรศัพท์ไปแนบหู อึดใจเดียว ใบหน้าก็เริ่มเคร่งเครียด แล้วพูดคุยกันอยู่หลายประโยค จากนั้นก็คืนมันให้แก่เจ้าของ ที่บริษัทเกิดเรื่องนิดหน่อยน่ะ เขาคงต้องรีบกลับไปแก้ไข แล้วส่งสายตาบังคับให้นิกสาเดินตามเขามาขึ้นรถ เขาจะแวะไปส่งเจ้าหล่อนก่อน ตลอดเวลาที่นั่งอยู่ข้างกัน คามินเหลือบตามองหญิงสาวหลายรอบ เพราะรู้สึกคิดถึง หัวใจแทบบ้าเมื่อต้องห่างกันไป ขณะที่สาวเจ้าได้แค่นั่งนิ่งๆ แม้จะเห็นว่ามีคนจับจ้องอยู่ตลอด ยามมาถึงห้องพักก็รีบก้าวเท้าลงจากรถ ฉันส่งแค่นี้นะ พรุ่งนี้เจอกันที่บริษัท คืนนี้สงสัยต้องอยู่เคลียร์งานที่เกิดปัญหา ไม่น่าจะได้มาก่อกวนนิกสาไปแน่ ค่ะ โชคดีนะคะ เธอบอกด้วยรอยยิ้ม แต่กลับแฝงความใน ทำให้สารถีหนุ่มขมวดคิ้ว ทำไมนิกสาถึงพูดแปลกๆ แต่ก็ต้องขับเคลื่อนรถออก เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ค่อยพูดคุยกันให้รู้เรื่อง ไม่รู้เลยว่ามันกำลังช้าไปเสียแล้ว เพราะหญิงสาวกำลังต่อสายหาคนสำคัญ พี่คม นิ้งตัดสินใจได้แล้วนะคะ เช้าวันใหม่ ดวงตะวันได้กลับขึ้นมาให้ความสว่างอีกหน ชายคนหนึ่งที่เพิ่งกลับบ้านไปเมื่อตอนเที่ยงคืน ก็กลับมาในเวลา สิบเอ็ดโมงเช้า หลังได้เลยไปพบลูกค้า เพื่อนำงานชิ้นใหม่ไปเสนอ ทว่าก่อนจะเข้าไปยังสำนักงาน สายตากลับมองไปเห็นบางสิ่งที่ทำให้สองเท้าหยุดนิ่ง หัวคิ้วของคามินขมวด เกิดความสงสัยในฉับพลัน แล้วเดินดุมๆตรงไปหาพี่ชายทันที มีอะไร คีน อธิคมร้องถามน้องชายที่ก้าวพรวดพลาดเข้ามา ผมเห็นประกาศ มีประกาศฉบับหนึ่งติดไว้ที่บอร์ด เกี่ยวกับการรับสมัครงาน หัวใจของเขาจึงเกิดความสงสัยเป็นอย่างมาก ฉันประกาศเอง พี่หาคนเพิ่มหรือไงครับ ไม่อยากรู้ว่าบริษัทของตนเองกำลังต้องการคนเพิ่ม แถมยังเป็นแผนกของนิกสาอีกด้วย สายตาหรี่มอง นาทีถัดมาหัวใจมีอาการวูบไหว เปล่า หาคนมาแทน น้ำเสียงของอธิคมดังและย้ำหนัก หมายความว่ายังไง นิกสาไปไหนครับ เพราะตำแหน่งที่พี่ชายกำลังต้องการนั้น นิกสาเป็นคนรับหน้าที่อยู่ คามินรู้สึกอึดอัด จนแทบหายใจไม่ออก ยายตัวแสบกับพี่ชายของเขากำลังทำอะไร นึกแกล้งอะไรเขาขึ้นมาอีก แล้วมองอย่างคาดคั้น ก่อนจะได้ยินสิ่งที่ทำให้อกสะท้าน ลาออกแล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เมื่อวานเย็น ทุกอย่างจบแล้ว นาทีนั้นก็เห็นน้องชายหน้าซีดลงถนัดตา แล้วดึงเก้าอี้ให้ห่างจากโต๊ะ เพื่อทิ้งก้นลงนั่ง คล้ายกับงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในหัวของคามินเวลานี้มีแต่คำถาม ทำไมกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ไหนว่าจะกลับมาทำงานแล้ว เขาต้องถามนิกสาให้รู้เรื่อง ลำตัวจึงขยับขึ้น และมุ่งหน้าไปทางประตูห้อง ทว่าเสียงเข้มก็หยุดเขาไว้ ไม่ทันแล้วล่ะคิน นิ้งย้ายของออกไปแล้ว นิกสาจัดการทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน ถึงน้องชายไปก็ไม่ทันการ เวลานี้คงจะเหลือแค่ความว่างเปล่าและความทรงจำที่กดดันหัวใจ ไม่จริงครับ คามินร้องปฏิเสธ และไม่มีทางเชื่อ งั้นก็เชิญแกไปพิสูจน์ได้เลย สิ้นวาจาของคนเป็นพี่ชายหนุ่มก็กระโจนตัวออกจากห้องแล้วรีบตรงดิ่งไปยังห้องพักแสนคับแคบมือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาระรัวโทรหานิกสาแต่กลับติดต่อไม่ได้ คามินสัมผัสได้ถึงหายนะทางหัวใจที่รออยู่อย่างชัดเจน มือไม้จึงสั่นขึ้นมา ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงจุดหมาย สองเท้าก้าวยาวๆไปยังห้องที่คุ้นเคย มือลนลานไขกุญแจ ทันทีที่มันถูกกระชากออกเขาก็พบกับความจริง ว่างเปล่า ภายในห้องไม่มีนิกสาอาศัยอยู่เสื้อผ้าในตู้ก็หายไป ข้าวของน้อยชิ้นที่เคยวางไว้อย่างเป็นระเบียบก็ไม่หลงเหลือ สองขานั้นจึงค่อยๆทรุดลงกับพื้น สภาพของหัวใจด้านในอกกำลังบีบรัดและคล้ายจะแตกออกจนแค้นยิ้ม นี่มันบ้าอะไรกัน เยตัวแสบเล่นงานอะไรเขาอีก แล้วได้แค่นั่งอยู่ตรงนั้นโดยอาการเจ็บหนึบหนับไปทั่วร่างกาย โดยเฉพาะตรงหน้าอกด้านซ้าย บ้าชะมัด ยายบ้า เธอทิ้งฉัน เขาไม่คิดเลยว่าจะถูกทิ้ง แสบเสียจริงๆ พลันยกมือขึ้นลูบหน้า เขาจะทำอย่างไรต่อไปดีจะไปตามล่าหาตัวหญิงสาวคืนกลับมาจากที่ใด ทุกอย่างคล้ายมีการเตรียมการไว้แล้ว ดังนั้นนิกสาต้องมีคนช่วยอย่างแน่นอน โดยมันจะเป็นใครไปไม่ได้ คามินดีดตัวขึ้นอีกรอบแล้ววิ่งไวๆกลับไปที่รถของตัวเอง กระชากมันกลับไปยังสถานที่ที่เขาบึ่งรถจากมา คนของผมอยู่ที่ไหนครับ คนที่ต้องรู้แน่ไม่พ้นพี่ชาย ในตาเฝ้ามองอย่างจริงจัง แล้วเห็นอธิคมพิงแผ่นหลังกับเบาะหนัง นิ้งไม่ได้บอกฉัน เขาไม่ได้โกหกที่สำคัญเขาก็ไม่ได้เอ่ยปากถาม เชื่อว่านิกสาตัดสินใจดีแล้ว ก่อนจะถามจี้ใจดำสวนกลับไป เขาไปแล้วทำไมถึงไม่สบายใจล่ะคีน ที่ผ่านมาแกก็อยากให้นิ้งอยู่ห่างจากฉันนี่ คราวนี้ก็สมใจแล้วไง แต่ผมไม่ได้อยากให้นิ้งไป ผมอยากให้พี่กับปีบได้ลงเอยกันต่างหาก เขาไม่ได้อยากให้ยายตัวแสบต้องห่างกายหรือห่างตาไปไหน แค่ไม่ต้องการให้นิกสาเข้าไปข้องแวะกับพี่ชายของตน แล้วทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ เขาคงถูกเล่นงานครั้งใหญ่ หัวใจมีความกลัวแล่นปราดเข้ามา พอรู้ดีคนอย่างนิกสาหากจะหนีไป คงไม่มีวันหวนกลับมาให้ตามเจอง่ายๆ แล้วต่อไปเขาจะอยู่ได้อย่างไรกัน คามินได้แต่นั่งกุมขมับแล้วต้องทนฟังเสียงต่อว่าของหัวใจ แต่มันก็สมควรแล้วที่เขาต้องเจอแบบนี้ บทที่เก้า รอเธอ สามสัปดาห์ผ่านมาแล้วที่คนหนึ่งหนีหายไป สภาพของคามินดูโทรมลงไปเล็กน้อย แม้จะตามหานิกสาแต่เขาก็ยังพยายามจะดูแลตัวเอง เพราะกลัวว่าจะตายไปเสียก่อนได้พบหน้ายีตัวแสบอีกหน เวลาที่ผ่านมาเขาได้ตระเวนหานิกสาตามบ้านเพื่อนๆมาหมดแล้ว รวมถึงที่มูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าก็ด้วย ยังไร้วี่แวว ไม่รู้นิกสาไปอาศัยอยู่ที่ไหน หลบหายเข้ากลีบเมฆไปหรืออย่างไร โทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้เหมือนเคย หมู่นี้ไม่ค่อยเห็นหน้าแกที่บริษัทเลย บ้านก็ไม่กลับ โทษทีครับ คามินที่กำลังจะหย่อนก้นลงนั่งบนเก้าอี้ในห้องทำงานของตัวเองต้องกล่าวขอโทษพี่ชาย ในวันนี้เขาเข้ามาสะสางงานที่ค้างไว้เพราะไม่อยากให้มีผลกระทบมากนัก ยังตามหาของที่ทำหายไม่เจออีกเหรอ อธิคมอยากรู้ว่าน้องชายมีวี่แววจะเจอบ้างหรือยัง ไม่ได้ทำหายครับ หนีหายไปต่างหาก นิกสาไม่ได้หนีไปอย่างเดียวแต่ยังหอบทุกอย่างของเขาไปด้วย ร่างกายหัวใจและความรู้สึก ตลอดสามสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาได้นั่งทบทวนทุกสิ่งและได้คำตอบที่แน่ชัดว่าเขารักนิกสา แล้วกัดปากหลังจากได้ยินวาจาของคนเป็นพี่ แกทำตัวเองว่ะคีน คามินไม่ได้โต้กลับเพราะเขายอมรับทุกอย่างแต่ก็พร้อมที่จะแก้ไข ฝ่ายอธิคมส่ายหน้าช้าๆ หวังว่าคราวนี้น้องชายของตนจะรู้ใจของตัวเองอย่างแจ่มชัดแล้ว พี่คมครับ พรุ่งนี้ปีบจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่แล้วนะครับ เขาแค่อยากให้อธิคมรับรู้ไว้ ถึงจะไม่ได้แต่งงานกันแล้วแต่ก็น่าจะหลงเหลือความเป็นพี่น้องไว้บ้าง ทว่าอีกฝ่ายกลับเดินจากไป ทำให้เขาต้องส่ายศีรษะแรงๆ ได้แต่ภาวนาขอให้ทุกเรื่องราวดีขึ้น ส่วนตัวเขาต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จเพราะต้องออกไปสถานที่หนึ่ง ในช่วงบ่าย คามินได้เดินทางมายังมูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าที่นิกสาเคยพามา คนดูแลที่นั่นบอกว่าหญิงสาวชอบมาบ่อยครั้ง เขาจึงยังตั้งความหวังอยู่ สวัสดีครับ มาหาใครหรือคะ พอดีผมมาตามหานิสานะครับ ชายหนุ่มร้องบอกแก่ผู้หญิงวัยชราที่เดินออกมาต้อนรับ สองหนก่อนที่มาไม่เคยเจอกับหญิงผู้นี้ ท่าทางน่าจะเป็นผู้ที่ดูแลที่นี่มายาวนาน หนูนิ้งน่ะหรือคะ คนฟังเลิกคิ้วมองพร้อมนึกสงสัย คุณเป็น ผมคามินครับ เป็นแฟน คุณขีนใช่ไหมคะ ครับ คามินมองอย่างแปลกใจ ทำไมอีกฝ่ายถึงรู้จักตนได้ ก่อนจะต้องรีบพนมมือขึ้น หลังฝ่ายนั้นยกมือขึ้นไหว้อย่างขอบคุณ วันนี้ได้เจอตัวจริงเสียทีนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับเงินที่ฝากหนูนิ้งมาบริจาคให้เด็กๆทุกเดือนเลย ไม่คิดว่าจะได้มาเจอกับผู้บริจาค เมื่อในทุกๆเดือน นิกสาจะมาเพียงลำพัง ชายหนุ่มขมวดคิ้ว แล้วนิ่งเงียบไป หรือเงินที่หญิงสาวขูดรีดเขาไปทุกเดือน เจ้าหล่อนจะนำมาบริจาค ทะเลาะกันหรือคะ หญิงชราตั้งคำถาม ครับ แต่ช่วงนี้หนูนิ้งไม่ได้แวะมาที่นี่เลยค่ะ เห็นเด็กๆก็บ่นถึงว่าอีกฝ่ายไม่ได้มาหาเลย ปกติก็จะมาวันนี้ แต่ก็ไม่เห็นนะคะ ผมขอรอได้ไหมครับ คามินเริ่มใจชื้นขึ้น บางทีเขาอาจจะได้เจอกับหัวใจที่หนีหายไปในวันนี้ก็ได้ ได้เลยค่ะ ไม่มีอะไรที่ขัดข้องอยู่แล้ว พลันผายมือเชิญอีกฝ่ายเข้าไปนั่ง สายตาของคามินกวาดมองรอบๆแล้วนึกถึงวันที่เขาได้มากับหญิงสาว อึดใจเดียวก็มีพวกเด็กๆวิ่งเข้ามาชวนคุยชวนเล่น รวมถึงไอ้ตัวแสบที่อ้างว่าเป็นแฟนของนิกสาด้วย รอยยิ้มประดับในรอบหลายวัน เพราะเด็กๆเหล่านั้นเล่าถึงนิกสาในแง่มุมที่เขาไม่เคยได้เห็นว่าอีกฝ่ายใจดีอ่อนโยนและมักซื้อขนมมาให้กินบ่อยๆแต่ว่าการรอในวันนี้ยังล้มเหลว เมื่อจนถึงเวลาเย็นค่ำแล้วก็ยังไร้เงาของหญิงสาว เธอมันตัวแสบ กัดฉันทีเดียวคันไปทั่วหัวใจเลย ไม่คิดว่ามดตัวเล็กๆที่กัดเขาจะทำให้แสบร้อนไปทั่ว แถมยังกระวนกระวายทุรนทุรายราวกับคนใกล้ตาย ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่อย่างไรเขาก็จะไม่ล้มเลิกความพยายามที่จะตามหาอีกฝ่าย ด้านคนที่คามินกำลังคิดถึงในเวลานี้กำลังเก็บข้าวของเพื่อเตรียมเลิกงาน ตอนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างนะ นิกสาลอบถอนหายใจ เพราะตั้งแต่จากมาไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเขา แต่มันก็ถึงเวลาที่ต้องทำเพื่อตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิม พลันมุยหน้าไม่รู้จะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ก่อนจะถูกดึงออกจากห้วงความคิด คุณนิ้งครับ มีอะไรเลยคะบอส หญิงสาวหันไปมองผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาว มีใบหน้าคมเข้ม ซึ่งมาหยุดยืนอยู่ข้างๆ ด้วยรอยยิ้มเป็นมิตร และเธอได้เข้าทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งมาสองสัปดาห์แล้ว เนื่องจากบริษัทนี้กำลังขาดคน ทำให้เธอได้งานในทันที ผมจะพาทุกๆคนในทีมไปเลี้ยงฉลองงานที่สำเร็จวันนี้ ผมอยากให้คุณไปด้วย ได้สิคะ เธอไม่มีปัญหาอยู่แล้ว และทุกๆคนก็ให้การต้อนรับเธอเป็นอย่างดี ถือว่าจะได้กระชับความสัมพันธ์ด้วย แล้วหยิบกระเป๋าสะพายขึ้นพาดบ่า เพื่อเตรียมออกไปพร้อมกับเจ้านาย ส่วนคามินเมื่อผิดหวัง ก็ได้กลับไปยังสถานที่หนึ่ง ไม่พ้นห้องเช่าเล็กๆ ที่เขาได้ไปขอต่อสัญญา หลังนิกสาย้ายออก แล้วทิ้งตัวลงนอนบนเตียงแข็งๆ ตั้งแต่หญิงสาวจากไป เขาเองก็มักจะกลับมาคลุกตัวอยู่ที่นี่ เพราะยังมีกลิ่นอายของนิกสาให้พอบรรเทาความคิดถึง คิดถึงชะมัด คิดถึงจนแทบจะบ้าอยู่แล้ว เมื่อใดกัน จะได้กลับมาพบกันอีก มือยกขึ้นก่ายหน้าผาก แล้วหลับไปด้วยความรู้สึกทรมานที่มีมากมาย ไปส่งปีบกับผมไหมพี่ ในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง คามินได้เดินเข้าไปหาพี่ชายในห้องทำงาน แล้วเอ่ยถามออกไป พร้อมเฝ้ามอง หลังเห็นอากับกิริยานิ่งเงียบ จะได้เจอกันครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็เคยเป็นพี่น้องกัน เขาเองไม่ได้คะยั้นคะยอให้ทั้งสองรักกันอีกแล้ว เมื่อต่างฝ่ายต่างเดินถอยหลัง ทว่าก็ได้แค่นึกสงสาร ก่อนจะได้เจอกับสีหน้าตั้งคำถามจากพี่ชาย ให้รีบตอบกลับไป ผมไม่ได้รับปีบ แล้วแกรักใคร อธิคมอยากรู้ให้มั่นใจ แม้คิดว่าตนเองดูน้องชายออก พี่ยังต้องถามอีกหรือครับ คิดว่าตอนนี้ทุกอย่างค่อนข้างชัดเจนแล้ว จะเป็นใครไปได้ นอกจากยี่ตัวแสบที่หนีหายไป ส่วนปีวราก็เป็นแค่ความหวังดีและความรู้สึกติดค้าง ที่ทำให้เจ้าตัวต้องสูญเสียมารดา ความใกล้ชิดทำให้รู้สึกดี แต่ไม่ได้ถึงขั้นรักใคร จนอยากได้เป็นภรรยา แกรู้หัวใจของตัวเองก็ดีแล้ว เขาจะได้หมดห่วงไปเสียที แม้มันเกือบจะสายไปเสียแล้ว ผมทำผิดกับนิ้งไว้มาก เรื่องที่เขาเข้าหานิกสาเพื่อปีวรานั้นยังกัดกินใจ ก่อนจะต้องเลิกคิ้วในวาจาของพี่ชาย ฉันรู้ แต่ที่ฉันไม่ได้ห้ามแก เพราะคนอย่างฉันมั่นใจในน้องชายของตัวเอง ถ้าแกไม่ได้สนใจนิ้งอยู่แล้ว แกคงไม่ทำแบบนั้นหรอก แต่ใจของแกมันจมปลักอยู่กับการชดใช้มากจนเกินไป จึงทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ นิกสาได้บอกตนทั้งหมดแล้ว แต่ที่ไม่ได้แสดงตัว เพราะอยากให้คนทั้งสองกำหนดเส้นทางชีวิตด้วยตนเอง และลึกๆในใจ เชื่อว่าคามินก็สนใจนิกสาอยู่ไม่น้อย ไม่เช่นนั้นคงไม่ดึงมาไว้ข้างกาย ติดที่คำว่าชดใช้ มันบดบังทุกความรู้สึก พลันขยับตัวลุกเดินเข้าไปหา มือตบลงบนบ่าเบาๆ แกสมควรจะทำเพื่อตัวเองบ้าง มันถึงเวลาแล้ว แกต้องหยุดชดใช้เสียที เพราะเรื่องนั้นก็ผิดกันทุกคน อยากให้เลิกโทษตัวเอง และคว้าความสุขตรงหน้าไว้ อย่าทำให้ทุกอย่างสายเกินไป คามินพยักหน้า พร้อมพนมมือขึ้นไหว้เพื่อขอโทษ ใจยังแอบกลัวอยู่ไม่น้อย ผมหวังว่ารุ่นน้องของพี่จะไม่หนีไปสุดขอบฟ้านะครับ หวังว่าเธอจะยังรอผม รอสิ ก็นิ้งรักแก ทำไมจะไม่รอ เมื่อหัวใจของนิกสามีแต่คามิน ก่อนจะได้เห็นใบหน้าแย้มยิ้มกว้างๆของน้องชาย ให้ต้องต่อว่าออกไปอีกเล็กน้อย <laughs> แกมันโง่ ไอ้คีน ถ้านิ้งไม่รักแก คงไม่ยอมแกถึงขนาดนี้ แต่ที่ต้องทำเป็นร้าย เพราะแกเข้าหานิ้งเพราะปีบ เป็นใครก็แค้น ส่วนฉันกับนิ้งน่ะ แค่รุ่นพี่รุ่นน้องกัน หวังว่าในวันนี้ไอ้น้องโง่ๆจะฉลาดและตาสว่างมากขึ้น แต่มันก็มาจากเขาด้วย เมื่ออดีตเลขาคนเก่าได้แอบไปใส่ร้ายนิกสาให้ปีวราฟัง ว่ารุ่นน้องของตนเป็นคนไม่ดี มีนิสัยร้ายกาจ ทำให้เข้าใจผิดกันไปมาก ซึ่งฝ่ายนั้นก็แอบหลงรักเขาเช่นเดียวกัน ก็จะมารู้ก็หลังจากนั้นไปนาน ตนจึงหมายจะบอกกล่าวเพื่อแก้ไขให้ถูกต้อง แต่นิกสาห้ามไว้ เพราะมันคงจะเหมือนไปแก้ตัว